สวัสดีครับ กลับมากับ RePower Channel นะครับห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดนะครับ เราก็อาจจะต้องใส่หน้ากากกันอยู่นะครับผมโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเฮียบาสรีวิวนะครับ ผมกลับมารีวิวกับเจ้าตัว Gruppe M นะครับ ชุด กรอง Air Intake นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Gruppe M ว่าเป็นแบรนด์จากฝั่งยุโรปนะครับ จริงๆ Gruppe M เนี่ยเป็นแบรนด์จากฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็มีในรถอย่างเจ้า TOYOTA ALPHARD Vellfire 30 นะครับใส่ได้ทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวไฮบริดนะครับผมนอกจากนั้นหลายๆคนนะครับก็จะตกใจว่าเอ๊ะทำไมเจ้า Gruppe M เนี่ยนะครับเปิดมาเนี่ยกรองมันจะเป็นของ K&N นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย Gruppe M เนี่ยนะครับเขาเป็นตัวที่ดีไซน์ housing นะครับหรือว่าชุดกรองนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตัว กรองอากาศจริงๆเนี่ยเขาจะใช้ของ K&N ทั้งหมดนะครับซึ่งจริงๆเราก็จะดูได้จาก Gruppe M นะครับแล้วถ้าเราหันมาอีกด้านหนึ่งก็คือ K&N นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับเจ้า TOYOTA ALPHARD Vellfire 30 รุ่นนี้นะครับเรามีของเลยพร้อมติดตั้งที่ RePower นะครับอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าติดตั้งออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เสียงนะครับการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็กดติดตามได้เลยครับ ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกรอง Gruppe M นะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการเข้ามารับติดตั้งนะครับเราก็สามารถติดตั้งเจ้า Gruppe M นะครับแล้วก็หัวกรองเป็นของ K&N ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตั้งก็เข้ามาได้เลยนะครับที่ RePower มีของพร้อมติดตั้งครับผม